ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นหวยลาวพัฒนาเนาะประจำวันที่ ยี่สิบหก เจ็ดทับหกหก นะครับ กลับมาแบบเปล่าๆแน่เนาะลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรใหม่นะปรับสูตรอีก ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ลาวพัฒนา เมื่อนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเด่น ตัวเด่นนะครับ หนึ่ง กับสามนะยังเด่นหนึ่งกับสามนะครับลาวพัฒนามือนี้ จับคู่นะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง ก็จะเป็นนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ ศูนย์สอง เก้าสาม เก้าสองนะ <coughs> เป็นหวยลาวพัฒนานะครับเอาให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าลาวพัฒนานะมันบ่ได้เบิ้ลโดนนะครับ ถ้าเกิดว่าเบิ้ล เบิ้ลกะ บ่น่าเกินหนึ่งหนึ่ง สองสองแล้วก็สามสามนะครับถ้าเกิดว่าเบิ้ลนะ ถ้าเกิดว่าเบิ้ลนะครับกับบ่น่าเกินนี่ ส่วนตัวนะครับส่วนตัว ชอบ หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เม็ดเดียวแคนๆนะ หวยลาวพัฒนากะล่อง ล่องติดไว้เบิ้งนะครับ ส่วนตัวเม็ดเดียวเนาะ ให้ไปที่ หนึ่งเก้านะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะ กับบ่มีหยังนะครับหวยลาวพัฒนาก็ได้เดี๋ยว มีเวลากสิลงหวย <coughs> รัฐบาลให้อีกนะครับรัฐบาล เด่นหาหกเจ็ดนะหวยรัฐบาลเด่นล่างนะครับหาหกเจ็ด เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเอาหวยลาวพัฒนาไปรุ่นก่อนเมื่อแรงว่าหวยลาวเฮาสิเข้าบ่นะครับ ถ้าหวยลาวเข้า <coughs> หวยลาวนี่ บางท่านก็ ไปเล่นเอาหวยลาวตัวเนี้ยไปเล่นลาวสามัคคีนำนะครับบางท่านก็เอาไปเล่นถึงดาวจงดาวโจรนะมัน จังไดล่ะ <coughs> มันก็เข้าของมันอยู่นะแต่ลาวก็คือลาวนั่นแหละแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็ เอาไปเล่นต่อนะมันมันยิ่งเงานะครับมันยิ่งเงา ช่วงนี้นะครับยังบ่ทันว่างยังบ่มีเวลาพ้อพี่น้องปานใดเนาะก็นั่นล่ะอุปกรณ์ก็จังที่พี่น้องเห็นนะบ่ค่อยพร้อมปานใดนะครับ นั่นการคงการเขียนก็บ่บ่ค่อยเป็นตาเบิ่งปานใดดอกนะครับ ก็ ดีบ่ดีก็สร้างมันคันยามเลขมันเข้าก็พอนะครับให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้สั้นๆเนาะบ่ต้องมีอิหยังมากมาย แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรปรับใหม่นะครับเดินดีอยู่นะปรับใหม่นะเดินดี สูตรใหม่คิดใหม่นะครับ เดี๋ยวสูตร เสียมาเฮ็ดให้เบิ่งที่หลังนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ลาวพัฒนาก็ได้เดี๋ยวมื้อแลงก็ออกแล้วล่ะเอาไปลุ้นกันนะครับสวัสดีครับ